คือว่ามีอย่างตอบรับเนี่ยคือไม่พูดอะไรบอกอย่างไรสักอย่างเนี่ยว้ายไม่อยากลูกดังลูกดังลูกดังเฮ็ดเห็นเป็นตะฟังเลยยังมิดซีรีอยู่ เลือดให้ ยักกระตือรือร้นบ่จะไม่อยากวะ จ้าเข้ามวนแล้วมวนจีละ
ไม่ใช่บี
อ่ะ
ม่วน ม่วนจ้าไม่ใช่บีม่วนอยู่จ้า
เอ๊ะเทวันพุ่นมวนน้ำแน่ตัวละ
เอ้ย
เอาอย่างหนึ่งสองผู้เป้ากันไรว้า กระโดดไปลูกกระโดดไปลูกเอ้ยสั่นได้ไหม ชีวิตชีวายปล่อยเลย
โอ้ย ว้า ผู้ตายก่อนกัน
เอาเพิ่นก็บ่ว่าอหย่างเพิ่นก็เว้า ธรรมดานี่เนาะ ยายบีม่วน
พยายบีเป้าอันเดียวยายบีเป้าอันเดียวนะลูกเนาะ
ว้าย
ญาติกันเนี่ย
อุ้ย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 
เออ กระปากได้ไหมผู้เป่าไหม แล้วบ่ปากใส่มือกล้องปาก